สวัสดีครับ สวัสดียามเช้าครับ
น้ำฝนไป
นานน้องฝนตกไปเบิ่งใน
อันนี้คลิปแรกครับพี่น้องมาส่งส่งน้องขึ้นรถ
ค่ะ มีอีกผู้หนึงนะคะอยู่ข้างล่างมาผมจุกพูด
เขาน่ะ
ผู้นี่บอก ผู้นี่บ่จ้า
ว่ายเขาแล้วล่าสุด
อย่างค่ะ
นี่กับฟูดเดินค่ะเป็นเพื่อนกัน
ว่า ว่าเขาเป็นว่าจะว่าเขาเป็นกระต่ายก็ไม่บอก
อันแต่ตัวตัวนี้ไม่ใช่กระต่ายนะนี่
ปีกระต่าย <laughs> กระต่าย
กระต่าย
กระต่ายแหม่
นี่ค่ะ
กระต่าย
ทุกคนก็เหยอะนะคะเหยอะเหยอะมากเลย
อะไร
ยูทูบเบอร์
โอ้โดนแกล้งแล้วหนึ่ง
ยูทูบเบอร์ใหม่นะครับ น้องอุ๋งอิ๋ง
โดนแกล้งแล้วหนึ่ง
ลำเพลิน Official
โดนแกล้งแล้วหนึ่ง ไม่เหยอะเลยเพราะว่าเขาล้างหน้าแล้วนะฮะวัดวัดสิวคือสัตว์แต่ละ
อันนี้ก็เหยอะค่ะ
มีแต่ผู้หนายื้อๆนะนี่
นี่ก็นางงามค่ะ
โอ้ย
เบิ่งหนางามดู
งาม
พ่อเอกก็หัว
เอา ถึงว่าละหนึ่ง
แต่บ่งามคือน้องฝนเหรอวะดู
อ่ะ
ไพ่ไพ่ซื้อน้ำฝนพอ
นั่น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  เจาะลึกอีกแล้ว น้ำฝนมันน้ำฝนมันคือการฝนตกเทื่อหนึ่งฝนตกแล้วก็หั่งแล้วก็ใส่หั่งลิ้น
พระโถ
โทษโทษโทษ
โถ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 
โอ้ใครได้ว่าให้คนน่ะเนาะมาศูนย์แท้
โลพระราชทานจากจากแคลิฟอร์เนีย
<laughs>
โลโลมาปลุกเสียงหายปั๊บ
นอนปั๊บ
ปั๊บเลยจ้า
อ่าเศร้า
เอาจักบาท
เอา
เอาจักบาทหลายโพดเมื่อนี้อาไป
ปาด
อาไปรับเงินค่าจ้างมาสามแสนกว่า
ยูทูบเบอร์มือใหม่นะฮะ
นี่แหละอะไรนี่แหละก็เลยมา
เห็นบ่เห็น
พ่อโจหาพันไหนบอก
เอาไว้ซ้ำนี้นะคะคลิปนี้
เดี๋ยวบอกอีหยังแต่ว่ามันจะปิดคลิป เอาไว้เท่านี้ละคลิปนี้
ใส่ปิดคลิปไหมก็ได้ปิดไปก็ได้เอาปิดพร้อมกันเอาครับไปชนเอาปิดได้ไหนก่อน
อันนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้จ้ะค่ะ
โอ้มาปิดทันแท้โอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวอัน อันพ่อนั่นเด้อถ่ายไปถ่ายไปแล้วก็ถ่ายไปพ่อพ่อที่ปิดคลิปเท่านี้ละครับ
อันนี้ช่องใด
ให้พามาบรรยายค่ะ
เออ ช่องใดคือปิดกล้องไว้
อันนี้ซ่องไหนนี่ซ่องไหนนี่
ช่องใดนี่ค่ะ
หมุนทั่วโลกลำเพลินเอาไปเยี่ยม
หมุนทั่วโลกแล้ว
ขึ้นภาษีไปช่องนี้
หมุนทั่วโลก
ค่ะเอาไว้แค่นี้ละค่ะฝากช่อง
ว่าแม่ว่าแม่ช่วงช่วงนี้ว่ามีภาษี
พ่อแม่ลำเพลิน
เออ
ได้โดนๆแล้วสิมาเดียว
Official
อ๋อเตะ
ซ่องนี้นี่ภาษีเลยนี่
อ๋อ
เออซ่องนี้เขาทั้งสองเมกเลยนี่
เออเออ
บอกคอยแต่
ไอ้
ยังดีอยู่ยังทายหน้าเจ้าของ
อะ
อย่าลืมค่ะมือนี้
แต่ว่าส่งหนึ่งก็สิเบิ่งหลายดิ
ถามแม่ค่ะ
คนพ่อประเทศก็สร้างเบิ่งหลาย
หัวจะปวด
<laughs>
ถ้าอยากเบิ่งพี่มอสอิงร้องเพลงค่ะตามไลฟ์สดเรียบร้อย
อหย่างเนาะสามสามศูนย์คือซื้อบอกเลย เอาแล้วเว้าแล้วบัดนี้ งานเข้าแล้ว
เอาแล้ว
ร้านเครื่องแล้วเข้าไม่เตรียม
เอาแล้วงานเข้าหมอนอิงแล้ว
ของครอบครัวน้องอิงของของของสามารถที่มาเบิ่งของนี้ได้ค่ะหลายคนเลยค่ะ
รับยังกับแม่
ส่องไหนก่อนส่องไหนก่อน
รับยังฮันนี่ตอนบ่ายโมง
อะ <laughs> โอ้ยคือที่ยาวแท้ยามเขียนชื่อคือที่ยาวแท้
ไปว่าไปบ่ได้ดอกข่อยบ่ไหวแล้วเมื่อย
โอ้
เพราะว่าได้ได้
ช่องน้องอุ๋งอิงพ่อแม่ลำเพลิน <laughs> Official เดี๋ยวช่องน้องอุ๋งอิงพ่อแม่น้องอุ๋งอิงลำเพลิน Official
ทำงานทำงาน
อันนี้คือสองสองพร้อมกันนั่นบ่
เออนี่เออเอาโทรศัพท์เออเออ
เดี๋ยวช่องน้องอุ๋งอิงพ่อแม่น้องอุ๋งอิง
กล่องว่าเหรอตัว
ลำเพลิน Official
นี่ไปเจ๊บอกเลยไป
กล่องว่าเหรอตัวป้า
แม่ว่าเป็นไปแต่เมื่อคืนนี่
สีคิว
เอาให้หน้าโปกน้ำแน่หน้าโปกน้ำแน่
แกน้องนี่
สิมามาห้าคือนั่นจุกพืชเดือนบ่ได้ดี
รังแกน้องตั้งแต่เป็นวัยรุ่นแล้วก็จนแก่มาด้วยกันยังไม่จบยังยังอีก
โอ้ยยังไม่มีสติกเกอร์กับเพื่อนเลยอ่ะยังไม่มีสติกเกอร์กับเพื่อนเลยอ่ะ
โอ๊ยข่อยพยานข่อยพยานพยาน
เดี๋ยว ยังไม่มีสติกเกอร์กับเพื่อนเลย
เนี่ยเนี่ย
กระเป๋า
โอ้ยอุ๋งอุ๋ง
โอเคได้
ป้ามาคือพี่แท้
ฮะ
มาคือพี่สร้างเนี่ย
นี่ส่องมาที่หลังมูเห็นบ่นี่
ตาก็เวอร์เวอร์
บ่คือเด้อ
แม่
พี่น้อง
แม่
หนูยังสวยอยู่บ่
เดี๋ยวหน่อยจังน้อยเฮาก็ดัง
เออ
อิหยังล่ะลูกอ่ะป่าหยังป่าว่าน
น้องว่าคือฉันว่าซั่น
ป่าว่านนี่ คือกันบ่
อะไรคืออะไรเลยดิ
โอ้ยตัวอิหยังหั่น
ป้าปากกระเป๋า
โอ้ยบ่แม่น
บอมันคือพี่ตอนนี้บอ
คือคักคัก
ตอนตอนไม่เยละรวบคิวแล้วนี่ไหม
บุ้ย
ยังหัวยัง
ข้อยละว่าปลาวาฬอย่างดีแล้วว่าเราปลาปลากระเป้าว่าซั่น
ยังหัวยังเออ
เป่า
อุ๊ยน่ะบ่แม่นหน้าบ่แม่นหน้าผมออกน้ำหรอกบ่บาดนี้
อาจจะไม่ยานนายังหนาแม่ทั้งเซตออกแล้วตัวเกี้ยงมาส่วนสุย่างแล้ว
แม่แม่ยังว่าเสร็จเกียงแล้วไม่เยละจะว่าลบคิวลบหน้าจะว่าลบ
เอาล่องพื้นอยู่บ่
ปลาปาก
หยังหนู
นี่ล่องพื้นอยู่หลังเธอ
กระเป๋าอุ้ยสร้างคือบ่มีหาง
ปลาวาฬ
ต้องพยายามโทรศัพท์ไปเกือก
ล่องพื้นนา
บ่มีดอกหางน่ะนะ
ไปเกือกมาจากนาไฟ
นี่แล้วติดนิสัยมักลบคิวหนู
ไม่ใช่ก็ ถ่ายแบบซูมไงยังไง
ได้ทำยังเออนี่ไงนี่นี่แม่เห็น
ถ่ายซูมใกล้ๆ
อุ้ยจะจูดกันนะคนมา
ไหมเนี่ยเขาซูมอย่างนี้
เอาบ่เอาบ่เลือดเต็มปากเลยเอาบ่
อาบน้ำนี่
ถ่ายแบบซูมอันนี้คือแบบ
ซูมอย่างนี้นี่เออ
เอาบ่เลือดเต็มปากเลยนี่
แม่มัน
ไม่แบบอันนี้
เอาบ่
เออ
ไปแปรงฟันก่อน
เอาบ่
ยังไม่แปรงฟันเหรอ
นี่ไปบอกแปรงฟันก่อน
ซูมแม่ไปกัน
ไม่ไม่ แม่มันบ่มันเล่นนะนี่เอาแท้เลย
พี่สร้าง
เอาเช็ดออกมาเช็ดออกมาเช็ดออกมาเลย
พี่สร้างครั้งคิวพี่สร้างคือบ่มีหาง
ไผบอกว่ามีหางใส่เบิ่งเบิ่ง
หางมันคือกีดิดอยู่
ใส่
หางมันคือมีหาง
แกงกูกันแล้วกูยังมาเสีย
ตัวมันขยันขาถ่าย
หางกี่ดิดดิ มันค่อยไม่มันค่อยไม่
ไอแพดก็ได้เหรอเนี่ย
มันค่อยมันค่อยวัยรุ่นมันค่อยวัยรุ่น
คือบ่เขียนใหญ่ๆเลยแบบคือ
มอดขยันขยันเห็นบอล
จากเงินรายได้แล้วก็นี่แหละ
พอการใช้แหม มาสำนีเลย
มันจังวัยรุ่น
มาสำนีเลย
สามสิบเหรียญนะ
โอ้ยคิวจะห้อยลิกกิกหนึ่งตัว
ไอแพดอะไรล่ะ
เอาขึ้นมาสำนีเลย
ฮะ
เอาขอบคุณไปแล้วเรื่อง โล่เงินเนี่ยเห็นไหม
มันจังมันจังวัยรุ่นมันจังวัยรุ่นเขียนใหญ่บ่เป็นมันจังวัยรุ่น
สกัดโค้งนะสิโค้งสิแหละ
โชว์อะไรเขาดูในคลิปแล้วก็เห็นหมดบ้านแล้ว
โอ้
กลัวกลัวมันลอก
ค่ะ ขออนุญาตเมื่อก่อนเด้ออ่า
โอเค
เมื่อวานน้องคู่บ่
บ๊ายบาย เมื่อจ้ะ
เมื่อวานน้องคู่พี่น้องไป
ป้าพ่อป้า
เมื่อวานน้องคู่พี่น้องส่งขึ้นรถก่อน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ข่าวเมื่อเพราะว่าเราไปเฮ็ดธุระส่วนตัว
คิดฮอดแบ่ก็ว่าโลดคิดฮอดแบ่น้อยก็ว่าโลด
หาซึก บ่แม่นขาซึกมาแล้ว
ซื้อ อิหยังก่อ
ขาซึกมาแล้ว
ขาซื้อมาแล้ว อ่ะ
เอานี่บอกนี่บอกผู้เป็นหุ้นส่วนนั่นน้ำคุณแม่สุภาพนี่
เดี๋ยว ให้น้องเมื่อก่อนน้องว่าขาซื้อมาแล้ว
หาหนู
ปวด
อ๋อแอดมินตอบ น้ำไหลก็อยู่ร้านแม่สุภาพด้วยนี่ เออเอาปับบอก
ปูพี่ปูปับ
ปับปุ๊บปุ๊บปับ
ไปแล้วพี่น้องเพราะว่าขาซึกเพราะว่าน้องว่าขาซึกบุกแล้วว่าซั่นเพราะว่าบ้านก็บ่ไกลสิบกว่าโลพี่น้อง
จู่โจม
ขาซึกขาซึกบุกหนักแล้วว่าซั่น
ปุ๊บปับ เป็นแฟนกันบ่ เขาเป็นแฟนกันบ่
อ่าพาร์ทอ่ะส่งน้องพี่น้องส่งน้องนะครับส่งน้องนะครับขอแสดงความยินดีกับพี่อังเปาด้วยนะครับแสน sub
เขาแค่ใช้เกเขาแค่ใช้กีร่วมกัน
โอ้
แสน sub นะครับได้โล่แล้ว
ยืมของเรามาใส่
นะครับ
เรียกว่ารูมเมทไม่ใช่แฟนแต่ว่าเป็นคนที่ใช้กีร่วมกัน
เออ
นะครับ
โอ้ยหน้าข่อยยังเบิ่งได้อยู่บ่บูตั้งแต่แม่ยายละเฮ็ดมานี่จะว่าเป็นแนวใด
อ่ะ ส่งแล้วครับส่งส่งช่องพ่อ
ขายสวยนะจ๊ะวันนี้ขาย
พ่อแม่น้องหญิงนะครับพ่อเอง
มาแล้วบ๊ายบาย
แม่หน่อยนะพี่น้องครับบ๊ายบายคลิปนี้เอาไว้สำหรับสักก่อนพี่น้องครับประกันมือแรกนะครับด่านน้องยาปองอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับห่างบิ๊กซีศรีสะเกษหนึ่งกิโลครับพี่น้องครับไปพอกันพี่บุญนะครับสวัสดีครับ
อ่าบ๊ายบาย เจอกันตอนเย็นนะคะทุกคน
แสงตะเวนจ้า